สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันวันที่สิบหกนะครับ ซึ่งเป็นวันที่หวยออกนะครับ หลายท่านก็น่าจะลุ้นหวยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ เมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้ช่วงเวลาประมาณ เก้าโมงกว่านะครับ เก้าโมงกว่าควานดุกก็ได้ไลฟ์สดนะครับ ไลฟ์สด ว่าจะขายผลไม้นะครับ วันนี้ว่าจะ พาช้างทองมาให้โชคทุกท่านสักหน่อยนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่ ควานดุกก็ได้ไลฟ์นะครับ ก็ไลฟ์มาช่วงแรกๆก็ ก็ไม่มีการสะดุดอะไรนะครับ อ่า ทีนี้ก็ควานดุกก็ได้ไลฟ์ไปเรื่อยๆนะครับ ก็มี พี่ๆ เอฟ ซี นะครับ พี่ๆ เอฟ ซี นะครับ ท่านได้สั่งออเดอร์ผลไม้เข้ามานะครับ เนื่องจากควานดุกได้ขายผลไม้นะครับ ว่าจะมาให้โชคทุกๆท่านนะครับ คือพี่เหมียวนะครับ พี่เหมียวนะครับ ท่านได้สั่งออเดอร์ผลไม้เข้ามาสี่ตะกร้านะครับ สี่ตะกร้านะครับ อ่า แต่ว่าว่าในระหว่างที่ช่วงท่านนะ ช่วงท่านสั่งออเดอร์ผลไม้เข้ามานะครับ ไลฟ์ไลฟ์ก็ มีการหมุนนะครับ หรือว่าสัญญาณไม่เสถียรนั่นเองนะครับ ควานดุกก็เลยพยายามแก้ไขหลายวิธีนะครับ ก็แก้ไขไม่สำเร็จนะครับ ควานดุกก็เลยจำเป็นนะครับ จำใจต้องปิดไลฟ์เหมือนเดิมนะครับ ควานดุกก็เลยจะมาทำคลิปนี้นะครับ อยากจะให้พี่เหมียวนะครับ ท่านได้เข้ามารับชมนะครับ ควานดุกจะเอาผลไม้นะครับ ผลไม้สี่ตะกร้าให้น้องช้างได้กินนะครับ ทำเป็นคลิปให้ท่านได้ดูได้ชมนะครับ เพราะว่าไลฟ์ตัดไปนะครับ ควานดุกก็ไม่สบายใจเลยนะครับ ผม ควานดุกก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ สำหรับผู้ที่ท่านได้รับชมในช่วงที่ควานดุกนะครับไลฟ์สดนะครับ แล้วก็ควานดุกขออภัยนะครับ พี่เหมียวนะครับ ที่ยังไม่ได้ดูน้องช้าง กินผลไม้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ควานดุกจะเอาให้น้องช้างกินเลยนะครับ สี่ตะกร้านะครับ ผมควานดุกก็ต้องขอขอบพระคุณมากเลยนะครับ ผมเดี๋ยวควานดุกเอาใส่ตะกร้าเลยนะครับ เอาใส่กระมังนะครับ สี่ตะกร้านะครับ อ่านี่ตะกร้าที่หนึ่งนะครับ ผม นี่ตะกร้าที่สองนะครับ นี่เป็นตะกร้าที่สามนะครับผม นี่เป็นตะกร้าที่สี่นะครับ ตะกร้าที่สี่นะครับผม ครับ แล้วก็แถมกล้วยไปอีกนะครับ แถมกล้วยไปอีกหนึ่งหวีนะครับ ผมให้น้องช้างได้กินนะครับควานดุกก็ต้องขอขอบพระคุณคุณพี่เหมียวมากเลยนะครับ ที่ท่าน สนับสนุนนะครับ เปิดออเดอร์เข้ามาตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับ ควานดุกก็ดีใจมากเลยนะครับ แต่ว่า สัญญาณไม่เป็นใจนะครับ เดี๋ยวควานดุกจะพาน้องช้างนะครับ พาน้องช้างขอบคุณพี่เหมียวนะครับ อ่าพี่ช้างครับ ขอบคุณครับพี่เหมียวกันเลยครับ สวย ครับควานดุกก็ได้จะได้พ่อเอาให้น้องช้างต่อไปนะครับ ผม ขอบคุณมากเลยนะครับ ครับผมก็ควานดุ๊กก็จะพามาดูน้องช้างกินผลไม้นะครับ เป็นผลไม้จากพี่เมียวนะครับ ท่านได้เปิดออเดอร์ให้ควานดุ๊กเข้ามานะครับก็สนับสนุนเข้ามาซึ่งควานดุ๊กก็ได้เตรียมไว้ อ่าก็หลายตะกร้าอยู่นะครับแต่ว่าไลฟ์ไม่สำเร็จนะครับ มีปัญหานะครับมีปัญหาทางด้านสัญญาณนะครับไม่เสถียร ควานดุ๊กก็เลยได้มาทำคลิปนะครับให้พี่เหมียวท่านได้ดูได้ชมกันนะครับเพราะว่า ตอนที่ควานดุ๊กไลฟ์นะครับ กำลังจะเอาผลไม้ให้น้องช้างนะครับ ก็สัญญาณก็หมุนไปก่อนนะครับควานดุ๊กก็เลยมาทำเป็นคลิปนะครับให้ท่านได้ดูได้ชมนะครับผม ครับควานดุ๊กก็จะพาดูนะครับ ควานดุ๊กก็อยากจะอวยพรนะครับอวยพรให้พี่เหมียวนะครับ ครับท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมขอให้ท่านมีโชคโชคดีดวงดีนะครับท่านทำสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนานะครับท่านปรารถนาอยากได้สิ่งใดก็ขอให้สมดังที่ท่านนะครับปรารถนานะครับควานดุ๊กก็ ขอให้โชคดีเข้ามานะครับผมสำหรับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ควานดุ๊กนะครับทำ ป้อนผลไม้นะครับให้ให้น้องฉางทองนะครับเพื่อให้ พี่เหมียวนะครับท่านได้ชมนะครับเนื่องจาก มีการขัดข้องในช่วงไลฟ์สดนะครับควานดุ๊กก็เลยมาทำเป็นคลิปนะครับเพื่อที่จะให้ท่านได้ดูได้ชมกันนะครับควานดุ๊กก็ไม่ค่อยสบายใจนะครับผมเพราะว่า ไลฟ์ขัดข้องนะครับควานดุ๊กก็ต้องขออภัยเป็นอย่างมากนะครับ วันนี้ก็พามาดูฉางทองกินผลไม้กันนะครับผม วันนี้น่าจะเกี่ยวกับลมด้วยนะครับมีลมด้วยสัญญาณน่าจะขาดหายนะครับ เพราะว่าบ้านฉางทองก็เป็นบ้านที่อยู่ นอกหมู่บ้านนะครับก็อยู่ติดกับทุ่งนานะครับ จะพามาดูจะพามาดูใกล้ๆนะครับ พามาดูน้องช้างเขากินของอร่อยๆนะครับ ควานดุ๊กอยากจะขอขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะครับผมที่ท่านได้ช่วยเปิดออเดอร์มาตั้งแต่ควานดุ๊กไลฟ์แรกๆเลยนะครับ ซึ่งก็เป็นความผิดของควานดุ๊กเองอีกเช่นเคยนะครับที่ไม่ สามารถนะครับ ที่จะไลฟ์ต่อได้นะครับเพราะว่า มีปัญหานะครับทางด้านเครือข่ายนะครับ ซึ่งเขาก็จะมา มาดูให้นะครับแต่ว่าก็ยังไม่มาสักทีนะครับ ก็ควานดุ๊กพยายามอย่างถึงที่สุดนะครับแต่ว่าไม่สามารถแก้ไขได้เลยนะครับควานดุ๊กก็เลยจำใจนะครับที่จะต้องปิดไลฟ์นะครับแต่ควานดุ๊กก็ได้มาทำคลิปนะครับมาทำคลิปให้ได้ดูได้ชมกันนะครับ ถนนจะเป็นหญ้าเนเปียน้องช้างนะครับ กินทั้งวันนะครับน้องช้าง อร่อยเลยนะครับ ทั้งกินทั้งง่วงนะครับ อากาศเย็นนะครับ เหมือนจะหลับนะครับ Chang thong สังเกตดูครับ ตาแป๋วนะครับ ตาแป๋ว บางครั้งก็จะหลับนะครับ เป็นไงช้างอร่อยไหมลูก น่าจะอร่อยนะครับ แถมง่วงด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับ น่าจะหมดแล้วนะครับ อร่อยนะครับ อร่อย Chang thong ส่งความอร่อยถึง Chang thong เลยนะครับ แต่คนดูก็เสียดายนะครับ แล้วก็เสียใจที่ไม่ได้ไลฟ์ให้พี่เหมียวนะครับ ท่านได้ดูได้ชมนะครับ ท่านช่วยมาสองร้อยคะแนนนะครับ ไม่ได้ไลฟ์ให้ท่านได้ดูได้ชมเป็นสดๆนะครับ แต่ควานดุ๊กก็ ทำคลิปนะครับควานดุ๊กทำคลิปให้ดูนะครับ เพราะว่าก็เป็นวิธีเดียวนะครับ ที่ควานดุ๊กจะสามารถ ให้ได้ดูได้ชมกันได้นะครับ ควานดุ๊กก็ต้องขอโทษขออภัยเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ผม ที่มีปัญหาแบบนี้มาเรื่อยๆนะครับ มีปัญหาเกี่ยวกับสัญญาณมาเรื่อยๆนะครับ อยากกินอีกหรือเปล่าลูก อืม <laughs> น่าจะ เรื่อยๆนะครับ Chang thong ครับ ครับควานดุ๊กก็ต้องขอขอบพระคุณด้วยนะครับ ที่คุณพี่เหมียวนะครับ ท่านช่วยเหลือเข้ามานะครับ ให้น้องช้างได้กินนะครับ อ่าไลฟ์ควานดุ๊กไลฟ์ได้แป๊บหนึ่งท่านก็ช่วยเข้ามานะครับควานดุ๊กขอขอบพระคุณมากเลยนะครับ ผม ขอให้ท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อายุมั่นขวัญยืนนะครับ ผมให้มีแต่โชคดีดวงดีเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ท่าน อ่า ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเลยนะครับ ผมควานดุ๊กก็ต้องขอขอบพระคุณมากครับ สงสัย Chang thong อยากกินอีกนะครับ เดี๋ยวพาช้างมาขอบคุณพี่เหมียวก่อนนะครับ เอาพี่ช้างครับขอบคุณครับก่อนเร็วลูกครับสวยเลยครับให้พี่เหมียว ให้พี่เหมียวโชคดีไหมลูก ครับขอให้คุณพี่เหมียวโชคดีดวงดีนะครับ ครับขอบคุณมากๆนะครับผม